มาต่อคลิปกันเลยครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้เรามาถึงบ่อที่บ้านครึ่งแล้วครับ บ่อก็ติดอยู่ที่สุสานนะครับอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับสุสานบ้านคลึงนะครับ วันนี้เราจะเข้าไปพอครับว่า คุณพี่เป็นได้ป่ากันก็ครับวันนี้ก็ยังบอกแปดโมงเจ้าเนี่ยนะครับหลังเจ็ดโมงป่าย อ๋อคุณพี่ได้ป่าก็ครับ อ๋อได้อยู่ครับได้อยู่ <laughs> อ๋อได้อยู่ครับ คุณผู้ชมทางบ้านกันนี้ก็ละจ้างขายแล้วครับ <laughs> อันนี้ก็ อีแม่เริ่มมาพอแล้วครับว่าจะซื้อปลาก็ครับว่าปีปีหนึ่งได้กินแต่เดียวเองวะ <laughs> ไอ้แม่เนาะปีแต่เดียวเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ
อ๋อ ขายหวยกัน ปลาเดี๋ยวเนาะขายได้หวยกันเดี๋ยวกินมาพอ อ่าเพื่อนเพื่อนครับมาพอบรรยากาศโอ้โหแม่น้ำก็ถือว่า น่าจะเป็นโคกอะไรบางอย่างเข้ามาใจแม่น้ำน่านนะครับรู้สึกน้ำมันจะนิ่งๆนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นแม่น้ำน่านเก่าที่สมัยโบราณแล้วครับพอดีว่าแม่น้ำน่านเปลี่ยนสายไปตั้ง ตั้งใต้แล้วครับนี่มาอยู่ตั้งเหนือนะครับ ตอนนี้ชาวประมงก็จะมา อำเภอเวียงสาก็มีนะครับอำเภอเมืองก็มีนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่อำเภอเวียงสาแล้วคุณผู้ชม นี่ครับไปจากกั้นน่านนี้กั้นนี้ไว้นะครับสำหรับเรื่องป่าให้ชาวประมง แต่ละปีก็จะมาตกกันนะครับเดี๋ยวจะพา พ่อแม่พี่น้อง